ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่หลายๆคนกลัว สามารถลดความรุนแรงของอาการได้ด้วยการฉีดวัคซีน ที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดีค่ะ วันนี้ TTG THAILAND มีข้อมูลจากกรมอนามัย สำหรับข้อแนะนำ การเตรียมตัวก่อนไปฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า มาฝากให้รับทราบกันค่ะ ผู้ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีน ต้องเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนอย่างเคร่งครัด เพื่อให้วัคซีนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ผลข้างเคียงที่จะตามมาน้อยลง ดังนั้นก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน แนะนำให้ตรวจสอบร่างกายดังนี้ ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และชากาแฟ ต้องไม่มีอาการไข้หรือเจ็บป่วย สองวันก่อนและหลังการฉีดวัคซีน งดออกกำลังกายหนักค่ะ สิ่งที่ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ ควรแจ้งให้แพทย์ทราบหากคุณมีโรคประจำตัว ประวัติการแพ้ยาหรือแพ้วัคซีน การตั้งครรภ์ รวมไปถึงข้อมูลอื่นๆที่แพทย์ควรทราบค่ะ สิ่งสำคัญเพิ่มเติมที่ต้องเตรียมให้พร้อมในการเข้ารับการฉีดวัคซีน สิ่งที่สำคัญมากๆคือบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ วันและเวลานัดในการเข้ารับการฉีดวัคซีน ต้องไม่ลืมที่จะรักษามาตรการป้องกันพื้นฐานอย่างเคร่งครัด คือสวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง และพกเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ควรดื่มน้ำให้มากๆ ก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน ควรดื่มน้ำอย่างน้อย ห้าร้อย มิลลิลิตร ถึง หนึ่ง ลิตร เพื่อลดอาการหดตัวของเส้นเลือดค่ะ แนะนำให้ฉีดแขนข้างที่ไม่ค่อยถนัด และหลีกเลี่ยงการยกของหนักหรือเกร็งเป็นเวลา สอง วัน หลังจากการฉีดวัคซีน ให้อยู่รอดูอาการณบริเวณที่ฉีดเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ หากมีไข้หรือปวดเมื่อยมากจนทนไม่ไหว สามารถทานยาพาราเซตามอลขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม ครั้งละ หนึ่ง เม็ด สามารถทานซ้ำได้ โดยห่างกันแต่ละครั้ง หก ชั่วโมงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม TTG THAILAND อยากเห็นคนไทยปลอดภัยห่างไกลโควิด ที่สำคัญอย่ากลัวการฉีดวัคซีน เพราะวัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่ได้ฉีดเข้าสู่ร่างกาย ดังนั้นเราควรเตรียมร่างกายให้พร้อม และเมื่อวัคซีนพร้อม หมอพร้อม อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ